เฮ้ย เครียดจังเลยอ่ะ
อาการมันเป็นยังไงแล้วครับเนี่ย
อุ้ย
เครียดเดินบ่นพึมพำมาอีกแล้ว
ตายแล้ว โอ้โหสวัสดีค่ะพี่ซุปเปอร์ช่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือพอดีตอนนี้หนูกำลังมี plan ว่าอยากจะทำอ่ะกั้นผนังห้องแต่ว่าเราก็กลัวในเรื่องของปัญหารอยแตกรอยร้าวตามรอยต่อ
ครับผม อืมอ่า ครับ
แล้วก็จากบ้านของเพื่อนเนี่ยเขาก็เจอปัญหาตรงนี้อยู่ด้วย
อือหือ
เราก็เลยอยากจะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนว่าจะต้องทำยังไงบ้างอะค่ะ
อ่าโอเคโอเคครับ
ก็เลยเครียดอยู่อย่างนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยการกั้นห้องเนี่ยไม่ใช่ปัญหา แต่การกั้นความคิดถึงของพี่เนี่ยน่าจะไม่ได้นะครับเนี่ย
อีกแล้วเหรอคะ
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งครับ จริงๆล้อเล่นล้อเล่นนะครับจะบอกว่าเรื่องปัญหารอยร้าวเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุ
โอ้ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้สินค้าที่ไม่ได้คุณภาพนะครับ
อืม ค่ะ
หรือการใช้สินค้าที่ผิดประเภท
ไหนมันยังไงบ้างคะ ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวผมขอเวลาเตรียมอุปกรณ์แป๊บเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ
ได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ไหนคะเทคนิคที่ว่าเนี่ยแล้วมันเกี่ยวกับอุปกรณ์ยังไงบ้างคะ
อ่าอันดับแรกเลยนะครับ เราต้องมีสมาร์ทบอร์ดขอบลาดก่อนนะครับ
อืม
ขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรแปดสิบความหนาแปดมิลแผ่นใหญ่เนี่ยทำให้ช่างทำงานได้รวดเร็ว
อ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องมาต่อแผ่นหลาย ๆ ครั้ง นะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญที่ต้องใช้ขอบลาดเนี่ยเพื่อให้ตรงขอบที่ลาดเนี่ยนะครับมีพื้นที่ให้ปูนฉาบไปเกาะอยู่ตรงนั้นนะครับทำให้สามารถฉาบตัวรอยต่อได้เรียบเนียนนะครับ
อืม อืม แล้วอย่างนี้ถ้าหากใช้เป็นขอบเรียบแทนนะคะ
โอ้ถ้าขอบเรียบนี่ไม่ได้ครับ ขอบเรียบเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้รอยต่อเนี่ยแตกร้าวนะครับ
อ๋อ
แต่ตัวขอบเรียบเนี่ยเราสามารถติดตั้งแบบเท่ๆได้ ด้วยการเว้นร่องแล้วก็ยาแนวด้วยกาว พี ยู ครับ
อ๋อ แต่อืมขอบเรียบขอบลาดอืม
งงใช่ไหมฮะ
เริ่มเริ่มงงแล้วค่ะใช่ค่ะ
มันเยอะใช่ไหมฮะมันเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจำง่ายๆนะครับ ถ้าจะฉาบเรียบ
ค่ะ
ต้องใช้ขอบลาด
อืม
ฉาบเรียบต้องใช้ขอบลาด
อืม
ฉาบเรียบต้องใช้ขอบลาดครับ
ขอบลาดใช้ทำฉาบเรียบอ่ะขอบลาดใช้ทำฉาบเรียบเอ้ย
ขอบลาดใช้ทำฉาบเรียบถูกต้องเลยครับเนี่ยเข้าใจถูกต้องนะฮะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วยังไงต่อคะ
พอเรามีสมาร์ทบอร์ดขอบลาดแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องมีปูนฉาบที่เอามาใช้คู่กับมัน
ใช่ค่ะ อืม
นะครับซึ่งก็คือ ปูนฉาบตัวนี้นี่เอง
อันนี้คือ
เรียกว่าปูนฉาบสมาร์ทจอยนะครับ
Smart Joy
เอาไว้ใช้คู่กับสมาร์ทบอร์ดขอบลาด
และอันนี้ปูนฉาบ Smart Joy ตัวเนี้ยค่ะ มันพิเศษหรือแตกต่างจากตัวทั่วไปยังไงบ้างคะ
โอ้ หลักๆเลยนะครับมีสี่ข้อนะครับมีสี่ข้อที่พิเศษมากๆนะครับ
สี่ข้อ ค่ะ
ข้อแรกนะครับแข็งแรงกว่าปกติถึงสี่เท่าข้อที่สองนะครับประหยัดเวลาไม่ต้องทาสีรองพื้นข้อที่สามสามารถทาสีทับได้เลยครับทาสีทับได้เลยสีจะติดแน่นทนนานและข้อสุดท้ายในหนึ่งถุงใหญ่นะครับมีหนึ่งถุงย่อยแบบนี้ครับห้าถุง
ค่ะ ไป อืม
นะครับสามารถแบ่งไปใช้เก็บงานได้ตามสะดวกนะครับสามารถใช้งานได้ถึง สามสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ
โอ้โห แข็งแรงกว่า สี่ เท่าขนาดนี้เนี่ยก็คงหมดปัญหาแล้วก็ความกังวลในเรื่องรอยแตกร้าวไปเลยใช่ไหมคะเนี่ยอืม
ใช่ครับ และด้วยความง่ายของมันนะครับสมาร์ทบอร์ดขอบลาดจับคู่กับปูนฉาบรอยต่อ
ค่ะ
Smart Joint เราจึงเรียกรวมว่า Smart Wall Easy นะครับง่ายๆ เพราะต่อเติมง่ายแถมเร็วกว่าเดิม ห้า เท่า เมื่อเทียบกับการทำผนังก่ออิฐฉาบปูนที่ทำงานยาก ใช้เวลานานและก็ยังเลอะเทอะอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถทาสีทับ ติดวอลเปเปอร์หรือติดกระเบื้อง หรือทำสีสไตล์ loft ก็ได้นะครับผม นอกจากนี้นะครับยังมีระบบผนังอีก สอง แบบนะครับที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ระบบผนังระบบแรกนะครับ คือ Smart Wall Cool ที่ช่วยให้บ้านเย็นกว่าเดิมถึง ห้า เท่า โดยใช้ Smart Board เอส ซี จี คู่กับฉนวนกันความร้อน เอส ซี จี รุ่น Cool Wall หกสิบห้า มิลลิเมตร Premium และก็มีอีกระบบหนึ่งก็คือ Smart Wall Privacy ซึ่งตัวนี้เน้นในเรื่องของความเงียบทำให้เงียบกว่าเดิมถึง หนึ่งจุดสอง เท่า โดยใช้ Smart Board เอส ซี จี คู่กับวัสดุอะคูสติก เอส ซี จี รุ่น Silent Sound Block เอส ห้าสิบ ครับ
อ๋อ อย่างนี้ก็สรุปได้ว่านะคะ ถ้าเราใช้วัสดุที่ถูกประเภทนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็มีคุณภาพเนี่ย ปัญหาจุกจิกภายหลังเนี่ยก็หมดห่วงไปได้เลยอืมต้องขอบคุณซูเปอร์ช่างมากๆนะคะวันนี้
ใช่ครับ โอ้ยินดีครับ
ที่มาให้คำปรึกษาแนะนำนะคะ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องขอตัวไปเตรียม Smart Wall Easy นะคะ แล้วก็วัสดุดีๆอย่าง
อ่า
Smart Board ขอบลาดและก็ปูนฉาบ
ใช้คู่กับ
Smart Joy ก่อนนะคะ
อ่า
จาก เอสซี จี
ถูกต้องเลยครับผม
ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ